ก็ขึ้นไปหนึ่งตัวครับ ใสสวยเลยประมาณ5 ขีดได้ เมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าฝนมันตก ช่วงนี้ก็นั่ง ตกอยู่กับน้องๆฮะอยู่ด้านโน้นกันทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็ได้มาประมาณ 5-6 ตัวนะฮะปลานิลโบ้นะฮะ เดี๋ยว สักพักจะถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าอากาศเริ่มเปิดแล้ว ช่วงเช้าไม่ได้ถ่ายเลย ทั้ง มืดครึ้มแล้วก็ มีลมแรงด้วยฝนตกด้วย เดี๋ยวสักพัก มาถ่ายได้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้มากัน3 คนนะครับ ครับ ก็สวัสดีเป็นทางการนะครับ วันนี้ได้มาตกปลาที่ ซอยเทียนทะเล 19 นะครับ นั่งเรือมา 50 บาทนะครับ บ่อนี้พอดีมากับ น้องๆอยู่ด้านนู้นนะครับ โอ้บ่อ กว้างขวางมากครับ น้องเขาอยู่ด้านนู้น2 คน ผมเอามุมนี้ ผมลงเบ็ด3 คัน แต่ช่วงแรกๆผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่า ฝนมันตก ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว มันก็เฉอะแฉะหน่อย ต่อไปจะถ่ายให้ดูนะฮะ ถ้านิลโบโบขึ้นมาผมก็จะถ่ายให้ดู ถ้าตัวเล็กก็จะไม่ถ่ายนะครับ ที่นี่บ่อลุงเปี๊ยกนะฮะ 200 ลงได้3 คันนะครับ ปลานิลไซส์สวย เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน อากาศมันครึ้มครับ เพิ่งมีแดดนะ เดี๋ยวโบโบจะถ่ายดูครับ มาดูบรรยากาศนะครับ ตามชมได้ครับผม เฮ้ย คันตกน้ำโอ้ขาดเลย ขาดเลยอ่ะ ใช่กระโดดขาดไปเลยอ่ะ ใช่ โอ้โหเบ็ดขาดไปเลย น่าจะใช่ขาดตรงนี้เลย
วัดเลยเหรอ
วัดสวนขาดเลยเปี้ยคางขายเลย แต่มันกินพร้อมกันสองคันไง โอ้โหโดน มี ปลานิลตัวหนึ่งแล้วปลาอะไรไม่รู้ตัวหนึ่ง
พงหรือเปล่า
กระชากสายขาดคันลอยเลย
กระพงแล้วไหม
สงสัย โอ้โห กินพร้อมกันเอาไม่ทันเลย รอสายขาดเลยตัวสงสัยเป็นกระพง สายสวยเป็นตัว โอ้ยเสียตะกร้อชุดนึงเลย โอ้โห ใหญ่มากอ่ะ มันกินพร้อมกันไง โอ้ย เล่นตะขาดด้วนไปเลย เดี๋ยวเอาใหม่ โอ้โห โดนปลาจีนแล้วครับ เฮ้ยปลานิลใหญ่ด้วยว่า
ปลานินโบ้อะ
โอ้นึกว่าปลาจีนดู เล่นกล้องอยู่นั่นเลย
สาแก้วเลยทีเนี้ย
โอ้โหเฮ้ยมันอ้าปากมานึกว่าปลาจีน
ปล่อยแล้วนะ
ปล่อยเลยปะ
ไม่ใช่
อ๋อโอ้ นึกว่าปลาจีนครับ นึกว่าปลาจีนนินโบ้มาตวงแล้วเนี่ยโอ้โห แก้วแก้วเลยอ่ะ ตอนนี้ไซโลมาแล้วฮะ ตัวนี้ต้องมีโลบวกบวกแน่ๆนอนๆรอลุ้นกันต่อไปครับ ไซส์งามๆนี่ฮะ เดี๋ยวรอชมกันต่อไป มันจะยุ่งยากหน่อยครับตอนนี้มันร้อนเนี่ยร่มก็กางไม่ได้ลมมันก็เริ่มมาละ เดี๋ยวจะถ่ายเป็นช่วงๆไปนะครับ วะ ต้องเปลี่ยนตัวเบ็ดแล้วล่ะ เจอโบโบไปหลุดหมด ถ้าเป็นไอโบโอ้โหเสียใจเลยเนี่ยปล่ ล่อยมันตั้งนานแล้ว น้องนั่งลง ลากเข้าอีก โอ้ย ทำไมมันเนี่ย โอ้ ตายหลอกกันปลาติดข้างนึกว่าปลาใหญ่ปลากันอัดกัน โอ้ยดูตัวดิ นี่ 4-5 นิ้วดิครับช่วงนี้ก็ บ่ายโมงครึ่ง ปลาก็กินอืดมากเพราะว่าอากาศปิดนะฮะ อากาศปิด ไม่มีแดดเลยโผล่หุบๆฝนทำท่าจะตกอีกโดยซ้ำไป แต่ผมก็ถ่ายมั่งไม่ได้ถ่ายมั่งลมมันแรงนะครับเหมือนฝนจะตกก็ ตอนนี้มีปลานิลไซส์ใหญ่ๆก็ประมาณ เกือบ10ตัวได้ฮะ มาลุ้นช่วงบ่ายกันอีกนิดนึง
ครับเดี๋ยวช่วงนี้เงียบจะพาไปดู ตัวปลาของน้องๆนะครับ ที่มาด้วยกันว่า เขาจะได้กันคนละกี่ตัว ขอดูปลาหน่อยนะครับ นี่นายยุทธนะครับ ยังไม่กลับนะครับ แต่ว่าบ่าย 2 โมงมาดูกันหน่อย โอ้ นายยุทธได้ไอโบดแล้วก็ปลาโอ้ยได้ปลากระบอกด้วยครับ มีปลาจีนปลานิลได้ไอโบตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปดูนี่ นี่
ผมมีแต่ปลาแมว
<laughs> นี่ดูมาดูนี่มาดูนี่จันเงาะจันเงาะ
มีแต่ปลาแมว
โอ้ได้ปลาน้อยวิ่งรอบบ่อเลยนะ วันนี้ต้องวิ่ง นี่มาดู
หน่อยเดียวเนี่ย
<laughs> กระชังใหม่ด้วย
ได้ปลาแมว
ฮะ
ปลาแมว
โอ้
ได้โบตัวเดียวครับ
กี่ตัวนี่
สี่ตัวได้โบมันเรียกตัว
โอ้โหโอ้ดีมีโบตัวหนึ่งโอ้ยังเวลายังไม่หมดเหลืออีกหน่อยไปไป อ่ะเดี๋ยว พอเลิกเดี๋ยวเราจะมาสรุปรวมผลงานกันให้ดูนะครับช่วงเย็นๆ สวัสดีครับโอ้ยปลากินแล้วปลากินของผมแล้ว <laughs> กินป่ะ
ไหน
ดูไง วิ่งกระโดดตุ้มๆอยู่
ไปแล้วไปแล้วนะยัง ดู ใช่ป่ะใช่ใช่ใช่ โอ้ยปลาจีน มีโป้เท่าไหร่มั้ง อ้าวปากแล้ว
สวยอ่ะ
ว้าไม่โบ้เท่าไหร่ ก็งามอยู่อุ้ย ลากลอกปี๊ดเลย <laughs> ลากเก๊กตีโคตรไก่อะ ช่วงบ่ายๆก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับแต่ไม่ถึงกับกินดีมาก ก็สายสวยเลย ขึ้นมาก็สายสวยเลย แต่กินช้าหน่อย มารอลุ้นกันอีก เขาให้ออกกี่โมง มาลุ้นอีกสัก1 ชั่วโมงครับ โบก็ยก โอ้หลุดพอดี ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับสวยๆเลย ไปงามๆ
ถ้าปลากินก็จะเป็นช็อตสุดท้ายนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่หมดลืมเอา power bank มานะฮะ เดี๋ยว จะมาสรุปตัวปลาให้เลย เพราะว่า จะเหลือแบตไว้โทรให้ เจ้าของเรือมารับเดี๋ยว
ว้า กินแล้วกินแล้ว โอเค ดูไปจีนกิน ขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อน จริง โห
เข้าไปละ
เอาละ
ขอบคุณครับ
โอ้นี่มันตะกร้อเซียนนี่นะ
อ้าวไม่ได้นะ ตาย
อ่ะโชว์ตะกล้องหน่อย นี่ครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ
รอดครับ
ปลดปลาออกจากไอ้นี่ก่อน จากตัวเบ็ดก่อน ตามหลักความเป็นไปได้ต้องปลดปลาก่อน อย่าไปปลดเบ็ดที่ติดก่อนเดี๋ยวมันติดมือแล้วปากปลามันติดเบ็ดแล้วมันเข้าลึกนี่ครับ
รอดแห้วแล้วครับ
เดี๋ยว วันนี้ก็จะหยุดถ่ายแค่นี้เดี๋ยวจะมาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับโอเคแบตมันหมดนะครับผม เดี๋ยวมาสรุปตัวปลากันเอาแบตไว้ สักนิดนึง ไม่ค่อยดีครับวันนี้ฝนตกตอนเช้า ก็ยังพอได้อยู่นะครับ วันนี้มากัน3 คน โทรศัพท์ผมแบตเตอรี่หมดนะครับยังไม่ได้จบคลิปแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะ มานับตัวปลาให้ดูนะครับ ของน้องเขา2กระชัง เนี่ยฮะปลาตาเหลือก ของผมได้แต่ปลานิลฮะ เดี๋ยว มาดูกันครับว่า มันจะ ได้อีโบ้กี่ตัว ไซโลก็น่าจะมีอยู่ 2-3 ตัว เยอะอยู่ เนี่ยฮะ ไซส์สวยๆอย่างนี้ก็หลายตัว เปิดเลย ปั๊มวัคซีน2 เข็มแล้ว
เดี๋ยวผมจะ ให้ดู
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ประมาณ20 ตัว แล้วก็ของน้องอีก2กระชัง นี่ครับ โอกาสหน้าถ้ามันอากาศดีๆเดี๋ยว จะได้มาทำคลิปใหม่ครับวันนี้ถ่ายมั่งไม่ได้ถ่ายมั่งครับ ลมก็ไม่ได้มา ร้อนตับแตก วันนี้จบแค่นี้ก่อนครับพวกผมและทีมงานก็ ขอลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ